Oh no!
ลิชชี่ใส่แว่นเป็นไง ใส่แว่นแล้วเป็นไงลูก เออเข้าได้
Oh no! Is that you?
มามี่อยากรู้ ว่าใส่แว่นแล้วเป็นไงลูก
Who is you? Look, it's impossible.
มันต่างกันตรงไหน
<laughs>
ไหนเดี๋ยวดูดิ
You look, you cannot walk around here a little bit.
อ๋อ มันทำให้ลาย มากขึ้น
You can't see everything.
Follow me, I look in without the glasses. Look at you.
เออ ใช่ พอใส่เข้าไปปุ๊บมันตาลายเลย
Behind me.
ทางไหนล่ะลูก ไอ้แว่นมันจะเป็นลายแบบ เรนโบว์อะ เดี๋ยวถอดแว่นก่อน เดี๋ยวหลงละ อ่ะ นี่กระจก มันมีลายลายเหมือนนี่เนี่ย เหมือนสีรุ้งอะ โอเค แล้วเราจะไปทางไหนล่ะลูก
Follow me, Mom.
ทางไหนลูก
Where is you?
มามี่ก็เดินแล้วยังงงๆแล้วเนี่ย
Huh?
ถ้ามามี่เข้ามาคนเดียวมามี่จะ ออกไม่ได้
Is that, oh, that you?
เนี่ย
Yeah,
เดินหลงอยู่ข้างใน
to the end. Mom, come on.
โอเค
I want to go back, not to the entrance, to the back.
เดินหลงอยู่ใน Mirror Maze นี่แหละ
And Mom, he don't say that.
Toilet
Open up.
Toilet มี toilet เอ้า นี่มันกระจกนี่หว่า <laughs> มองผิดข้าง เขาไม่ให้ เปิด
Mom, over here.
No, you can.
Mom, over here. Mom, over here.
Help me open.
เดี๋ยวคุณดู toilet หน่อย
Can you help me open?
Open ไปไหนอ่ะ
You can.
มันเปิดไม่ได้เขาล็อก
Oh. You used to can. And then you see man peeing.
เหรอ เออ ใช่ มันก็จำได้ว่ามันมีเหมือนมีตุ๊กตาอยู่อะเนาะ
They close it.
อ้าวเหรอ มันไม่ค่อยมีคนมั้งวันนี้
That's no fun.
ใช่ป่ะเอา <laughs> มามี่ก็นึกว่ากระจก <laughs> ไหนดู candy ดิ อ๋อ เอามีตังอยู่ข้างในด้วยลูก Candy Land แล้วเราไปทางไหนอีก แอบไปลิชี่ แอบไปลิชี่ไง เด็กคนอื่นเข้ามาแล้ว ลิชี่แดน ลิชี่แดน ครับได้อยู่
Huh? We went here.
พอละให้ดูขำๆ เดี๋ยวออกละ ไปเล่นไอ้เกมเลเซอร์ข้างนอกก่อน ที่มาริซ่าเข้าไปละ อันนี้เราเข้าไปถ่ายวิดีโอข้างในไม่ได้ แล้วก็มาเกมสุดท้ายละ อันนี้ก็แค่กดปุ่มไฟแข่งกัน ฝั่งเขียวฝั่งแดง 3 เกมนี้ก็ พอดีเราของเชอรี่เข้าไปไอ้ Mirror Maze อะ เป็นผู้ใหญ่คนหนึ่ง แล้วก็ของเด็ก 3 เกม ทั้งหมดมัน 48 เหรียญ ก็แพงอยู่เหมือนกัน แต่นานๆเล่นที ก็เสร็จจากบอร์ดวอล์กแล้วเดี๋ยวเราจะไปกินดินเนอร์ ก็จะไปกินปูบัฟเฟ่ต่อ
I think that was right next to it.
อันนี้ทางที่เราขับรถเข้ามาเมื่อกี้เนี่ย ก็คือฝั่งนู้น แล้วก็ถ้าจะกินไอ้ปูม้า ก็ต้องนั่งกินข้างนอก มันเป็นบัฟเฟ่ นี่สวยไหม ถ้ากินเป็นเมนูปกติไม่ได้กินในปูบัฟเฟ่ก็นั่งกินข้างใน เพราะมันจะเลอะเทอะไง ในโต๊ะด้านนอก โอเค thank you นี่ก็จะให้อุปกรณ์ในการทุบแครบไร แล้วก็เนี่ยเอาไว้ง้ามไอ้ปูอ่ะ อันนี้แคปมาละ อันนี้เป็นบัฟเฟ่เลชชี่กับมาริซ่ากำลังทุบ เขาต้องใช้ไอ้นี่ง้างลูก ลิชชี่จำได้ไหมลูก ง้างข้างหลังมันก่อน เดี๋ยวมันไม่ใช่มาริซ่าเบาๆลูก ไม่ใช่จิกลูกนี่ แค่นี้แล้วก็ดึงขึ้นมา แล้วก็ดึงขึ้นมาลูก ว่า
The crab hot.
พอดึงออกมาเสร็จ ก็ค่อยหักมันครึ่งหนึ่ง พอหักมันครึ่งหนึ่งก็ถึงจะกิน
And
อยู่ไปทุบเปลือกมันแตกหมดเลย ก็เดี๋ยวจะข้ามไปถึงตอนกินเสร็จเลยแล้วกัน เพราะว่าเวลากินไม่ได้ถ่าย เมลิซ่า ทุบไปทำไมลูก นี่กี่ตัวนับดินับดิเขาดิ น้องมี่กินไปกี่ตัวลูก ลิชี่นั่งแกะปู คนเยอะ ที่กินบุฟเฟ่นี่เชอรี่ก็กินไป2ถาดนะ กินกับเด็ก2คน ซึ่งเราก็ถามพนักงานก่อนว่าเราขอแชร์กับลูกได้ไหมก็บอกว่าได้ ส่วนใหญ่ร้านนี้เนี่ยจะคนเยอะนะ ก็บางทีรีบกินก็รีบๆออก เขาก็จะรีบเคลียร์โต๊ะด้วย หมดบ้าง อันนี้2ถาดแล้วเนี่ย 2ถาดเต็ม พูดถึงนะนึกถึงน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ กินกับปูนี่อร่อยเลย แต่ว่าเราอยู่ที่เราใช้ไอ้ซอสเนี่ย seasoning อันเนี้ย มันก็จะเผ็ดๆหน่อย เผ็ดๆเค็มๆ แล้วก็ ฝรั่งเขาจะจิ้มกับเนย เราไม่ได้จิ้ม <laughs> กินไม่ไหวมันเลี่ยน โอเค แล้วก็ปูที่นี่จะมีให้เลือกด้วยนะที่เป็นบุฟเฟ่ต์มีปูแบบอื่นด้วย ซึ่งพอดีเราชอบปูแบบนี้ไง ส่วนราคาต่อหัวมันประมาณ50กว่า60จำไม่ได้ไม่แน่ใจ แต่รวมทั้งหมดเนี่ย ก็คือจ่ายไป ค่าเสียหาย200กว่าๆนิดๆ เพราะว่ามันมีสั่งน้ำสั่ง snack ไอ้เฟรนช์ฟรายข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สามีกิน lobster ซึ่งตอนนี้ก็กลับบ้านละ ทานเสร็จละ คือพนักงานเนี่ยเขาจะมาเรียกตลอดนะ <laughs> ประมาณว่ามีอะไรขาดเหลือไหมเนี่ยก็คือแปลว่า คนรอคิวมาก ให้รีบกินรีบออก <laughs> ก็เลยรีบออกมากัน โอเค แล้วตอนนี้ก็กลับบ้านแล้วค่ะสำหรับที่วาวูดนะคะ ก็เด็กไทยมา Work and Travel เยอะนะ เชอรี่เจอทุกปีเลย แล้วก็ ฝรั่งก็มาทำงานที่นี่ พวกวัยรุ่นจะได้เงินเยอะได้ทิปเยอะ แล้วก็ถ้าหากว่าใครชอบหรูๆหน่อยก็จะไปเมืองข้างๆที่ชื่อว่าเคปเมนะคะ ก็แล้วแต่ใครชอบสไตล์ไหนนะคะ ที่เคปเมนี่ไม่แน่ใจว่ามีบอร์ดวอล์กหรือเปล่านะ อาจจะไม่มี แล้วก็ส่วนตัวเชอรี่ชอบมาที่นี่ค่ะ เพราะว่าราคาไม่แพงมาก โอเคค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมคลิป เชอรี่พักร้อน เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเชอรี่จะมาอัพข่าวอีกทีนะคะ แล้วก็เจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ